กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาพบพ่อกับแม่น้องน้ำผิงอีกแล้วเนาะโดย มาพบพ่อมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเลยทั้งแม่น้องน้ำผิงก็เข้ามาหาน้องอ้อม แต่เข้ามามื้อนี้รู้สึกแปลกๆมื้อนี้
นะ
ฮะ
เงียบบ่
เงียบ
เฮ้
<laughs> โดย
ย
เงียบแบบคือชิม้อยเห็นได้ยินแต่เสียงไก่แซวๆ
เงียบ บ่มีไผอยู่ซับจังเนาะ
โอ้ทางไอ้ดินเพิ่นกองไว้กะ เราก็บ่มีงบต่อเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ ถามหลายอยู่แต่ว่าก็ยังบ่มาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถามทาง FC ก็ถามมาว่าอยากให้น้องอ้อมได้ แต่เฮาก็อยากให้น้องอ้อมได้คือกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าแนวใดเฮาก็ อยู่กับนำผู้ใหญ่เพิ่นน่ะเนาะ มื้อนี้ก็ทั้งเสริมบุญเข้ามา หาน้องอ้อม ว่าสิมาเว้าเรื่องนี้แหละเนาะว่าทงมี ว่าสิมา เว้าเรื่องปูน
แม่น
เพราะว่าทางปูนน้องอ้อมเพิ่นย้านมันแข็งเพราะว่าตอนนี้หั่น
มันเฮาก็สั่งมาเฮิงแล้ว
เฮิงเติบแล้ว
ตอนแรกก็คิดว่าสั่งมาแบบคิดว่าแบบว่าผู้ใหญ่เพิ่นก็สิได้ดำเนินการเลยเนาะ
แม่นคิดว่าเนาะ
บัดนี้
แต่ว่า สิเว้าคำน้องกระแตทั้งน้องกระแตนั้นขาดปูนตอนนี้ แต่จะให้ทั้งน้องกระแตนี่มาเอาปูนอยู่มายืมก้อนได้สบูนสิสร้างมาแทนน้องอ้อม
เอาอยู่นี่ไปใช้ก่อน แม่น
โดย ว่าสิมาคุยนำเพิ่นแหละมื้อนี้แต่ว่าเพิ่นบ่อยู่
แต่ คือทางอันงบ ปูนทางน้องกระแตเนี่ยมีแล้ว
แม่นมีแล้วนำเฮา
แต่ว่าเราต้องเอาตัวนี้ไปใส่ก่อน
แม่น
เพื่อว่าไว้เหิงหลายมันก็สิแข็งคือว่าน่ะเนาะ
แม่นแข็ง ทั้งแม่น้องอ้อมเราก็
คือ
บ่ได้ว่าอะไร
แม่นเราก็ว่าอยากให้เอาไปใส่ก่อนอยู่
แต่ว่าเฮาได้ยินจาก ไอ้น้องเว้าเนาะแต่ว่าเฮาก็ยังบ่ได้มาถามต่อปากเรา
แม่นแล้วก็ทั้งอันทั้งผู้ใหญ่เพิ่นก็ว่าถ้าเรือนทั้งเรือนน้องอ้อมนานตั้งนี่กับปูนก็สิแข็งได้เพิ่นว่านะ
ว่าเราสิ
ก็เลยแบบว่า
คือตอนนี้ก็ทั้งน้องอ้อมนี่ก็ได้แค่3อย่างหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเรื่องเฮ็ดเฮือน1เสาเนาะ2บล็อก3ปูน
แม่น แต่เฮซ้ายก็พอได้แล้ว
เฮซ่านี่สิได้อยู่เทคาน
แม่น
ตั้งเสาเทคานเนาะ
แต่ว่ายัง
4 อย่าง
เล็กพวกกัน
เด็ก เทคาน เด็กก็สิใช้หลายเส้นอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไป เฮามาหาเบิ่ง
วัน
เพิ่นอยู่เฮือนอยู่บ่
สมอยสมีเลย
คือปิดคักแท้
อ๋อเราผักกระจาดใส่ไปได้ตีให้เราคักแท้นี่
สิแม่นเราเองแล้วก็ว่าเบิ่งนี่
ปิดมิดชิดเลย แบบบ่ได้มีช่องรูปร่างอย่างเลยเลยโอ้ตอนนี้เปิดไร่ได้บ่ตรงนี้ข่อยว่า ช่วงสิเปิดไร่เพิ่นเฮ็ดนี่ จะว่าบ่
เปิดบ่ได้หรอกตีตายคักบ้านนี่
แม่นบ่ ไปตีได้บ่
แม่น
อ๋อ
ตะปูเหลี่ยมบักใหญ่ปานนี้ <laughs> คือสิ
บ่ข่อยเห็นไม้อันนี้นะข่อยคิดว่าเพิ่นจะเอา
อ๋อเงื้องขึ้นน่ะบ่
เปิดขึ้น แม่น
คือไม้อันนี้แล้วตีนั่นจะคือ
ตีอันใบชื่อบ่
แม่นคือ
ตีจับกับอันผักกระจะ
นี่น่ะแล้วตีตะปูแน่นปานนี้
มีคนดีอยู่ในบ่จ๊ะ น้องอ้ำบ่จ๊ะอยู่ในค่ะ
น้องอ้อม
สมอยบ่
สมอยบ่มีไผ
ไปใส่เบิดเด้นอนอยู่เฮือนน้องกระแตก็บ่เห็น
เห็น แต่ไก่เพิ่นน่ะกำลังสิไข่น่ะ
ไผ
เห็นบ่นั่นๆๆ
อืม
ไข่ออกแล้วหั่นเบิ่งนี่
ไข่ออกแล้วบ่
ออกแล้วเพิ่นลงนาได้กินนี่
ก็บ่มีไข่จักหน่วยเลย
หึ
บ่มีไข่จักหน่วยเลยเอออยู่พี่
เอ้า เจ้าว่าน้องเก็บไว้บ่จ๊ะ
ได้อยู่พี่อยู่พี่
อืม
เอาไว้พี่ มี ไข่ ไข่ โอ้เนาะ
อืม
ไปทางไหนเด้น้องอ้อม
ไปตัดอ้อยแล้วเบิ่งนี่
ตัดอ้อยหาเงิน เพราะว่าที่ผ่านมานี่เพิ่นไปเฮ็ดอยู่เฮือนน้องกระแตแบบมันบ่มีปูนเดี๋ยวเพิ่นเลยโจะ
แม่น มันบ่มีปูนก็เลยโจะ
แล้วเพิ่นจะเอาตัวนี้ไปใช้ก่อนเพิ่นก็ย้านแบบทางน้องกระแตบ่มีงบซื้อแทน
แม่น
เพิ่นเลยบ่กล้าไป
ทางเฮาก็ยังบ่ทันได้มาแจ้งเพิ่น
แม่นมื้อนี้ว่าสิมาแจ้งเพิ่น ไปอามาเอาตัวนี้ก็มาบ่พ้อเลย ไผเลยมื้อนี้ เนาะเฮ็ดแนวใดเนาะบัดนี้
เพื่อเฮาสิสั่งมากับเพื่อเจ้าทางห้านเพิ่นสิมาส่งก็บ่ต่ำกว่า2มื้อ
มัน 2 มื้อ 3มื้อ
3 มื้อ แม่นก็เลยว่า
ก็สิเสียเวลา
เสียเวลาอีกก็เลยให้เอาตัวนี้ไปใช้ก่อนมันใกล้กันเนาะ
จักมื้อ2มื้อหรือว่า4-5มื้อเราจั่งจ้างมาแทนเพิ่นเนาะเพราะว่าใบหล่นก็บ่ได้เด้บ่ต้องมีเอ้ย
แม่น ไม่โดนก็บ่ได้อีก
เพราะว่าหยังปูนขึ้นราคาเรื่อยๆ
แม่น
<laughs> ยันงบสิอยู่นำเฮานี่ยันบ่พอ
แม่น
งบนำเฮาตอนนี้พออยู่1โตนเนาะแต่ว่าในราคาที่ตอนนี้
ตอนนี้ในตอนนี้
โดย เพราะว่าตะกี้หั่นปูนนี่สอบละ50ตอนนี้ขึ้น55พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันขึ้นไปเรื่อยๆแต่สะบุญ
มีแต่เฮาสิไปคุยทางห้านเพิ่นเฮาไปจ่ายเงินไว้ก่อนในตอนนี้ <laughs> จังว่า
ได้บ่เนาะ <laughs> จองไว้ก่อน
ไว้เฮาจองไว้ก่อนว่าสิ
แต่ประมาณไอ้10มื้อหรือว่าครึ่งเดือนเฮาจังเอา
ก็เรียกว่าก็ประมาณ10มื้อเดี๋ยวสิมาเอาว่าสิ
ถ้าว่าน้องอ้อมมีน้องอ้อมไล่ อย่างใดเฮาจังเอาให้เพิ่นเอามาให้สิเนาะ
แม่น
แนวนี้บ่วะ
ก็น่าสิได้อยู่
บ่เป็นขาประจำอยู่เด้เนาะ
เพราะว่าอันห้านเป็นขาประจำเฮาอยู่แล้ว
มาเบิ่งเฮือนซ่านของเรา ที่เราอ้อมผักกระจาดตอนนี้ กับผู้หญิงอยู่เนาะบ่แม่นผู้ชายได้เฮ็ดได้ส่ำนี้ก็ดีแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
แต่ว่าเราตอกเองเราเหรอหรือว่าไผมาตอกให้เราเนาะหุ่นสังกะสีก็ใส่ใหม่เลยพู้
ข้อยว่าอาจสิแม่นแม่น้องอ้อมกับน้องอ้อมหั่นน่ะเบิ่งนี่ นี่ ถือว่าได้แล้วนั่นอยู่ดอก
เพื่อสิได้เฮ็ดเฮือนนะก็ยันฝนตกใส่สังกะสีใหม่เด้อพู้ อ๋อ มีแต่ไก่แซวๆ ไปใส่เบิดเด้แต่เก่าคือมีคนใดคนหนึ่งอยู่
เนาะ
ไปเบิดเฮือนเลยมื้อนี้
มื้อนี้ แตะเก้านี่ปกตินี่น้องอ้ำนี่เพิ่นปวดหัวแต่เพิ่นสิอยู่เฮือน แสดงว่าบัดนี้เพิ่นเซาแล้วไปจักเนาะ
แม่น
เพิ่นจึงไปนำ
เฮ็ดอะไรเฮาบัดนี้กลับบ่
มีแต่สิกลับแหล้ว เพิ่นบ่อยู่
นั่งถ่าเพิ่นอีกสักหน่อยกับ
น้องเตรียมสิซักผ้าแล้วหั่นนี่
บ่มีแฟบบ่จ๊ะ
เต็มกะละมังเลย
โอ้
แม่น บ่มีแฟบบ่จ๊ะ
เบิ่งเด้อว่าทองมีเอ้ยหมาบ่ได้มี <laughs> คางอือใช่เลย
เพิ่นสินั่นเด้เนาะ
ผู้เผาเฮือน
เป็นผู้นี้เผาเฮือนมื้อนี้
ตะไก่เด้
ไก่พร้อม เฮ็ดได้เฮา
สิได้กลับแล้วบัดนี้
สิได้กลับ
มีแต่ให้ทางผู้ใหญ่
แน่เนาะ
FC เบิ่งนำกันเนาะที่ว่าสบุญมามื้อนี้
แม่น
มาว่าสิมาเบ้านำแม่น้องอ้อมแบบต่อปากพ่อแม่พี่น้องพี่เพิ่น ว่าสิมายืมปูนเพิ่น บ่แม่นมายืมหรอกเนาะแบบว่าเอาไปใช้แบบเรื่องก้อนแหละ แต่เฮาเอามาแทนเพิ่นเยี่ยมเพิ่นก็แย่มันแข็ง
แม่น
หน่อย <laughs> กี่ก็บ่มี
ปิ้นน้องนี่เอ้ยเนาะ
มันบ่แม่นของผู้ใหญ่กี่
แต่ก่อนเอ้าบ่เตียงมาอยู่พี่อีกแล้วนี่
เฮ้ย
โอ้ยบ่เตียง
โอ้ เนาะ
ไปอยู่ไสก็เห็นบ่เตียงอยู่หั่นนี่ ตอนนี้
ปลากระป๋องบ่เตียง
แล้วก็ป่อง
<laughs> โอ้ย
โอ้ยมา
แสดงว่าเพิ่น
เฮ็ดได้บาดนี่ เด็ดสิเมื่อแน่เนาะ
เมื่อแล้วเฮ็ดได้ซะ
แม่น
นั่งท่าก็เมื่อยแล้วได้นี่ ยันเพิ่นสิมา
<laughs> นั่งท่าก็นั่งท่าคนไปเดี๋ยวจักยามใดบ่ได้เบอร์โทรก็บ่มี
เคยโทรหาน้องแต่ว่าลืม
แม่น
จักเป็นเบอร์โทรตัวใดบัดนี้ มีแต่สิหาแนวแย่ไข่มุดได้พุ่นน่ะ
หาไม้แล้วเนาะหาแต่
ไปแย่ก็เราให้มุดลงไปใต้ขึ้นเถียงเรา
ยันครบลูกเรา
บ่กล้าแย่เราอะ บ่มุดเพราะว่าแย่มันแม่มันสิแตกกระจาย
แม่น
โอ้ แต่หางมุดแดงหลายหลาย ตอนนี้ดินบล็อกก็มีครบบล็อกก็หลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ทางน้องอ้อม
ดินเพิ่นคูนไว้นี่ก็ เริ่มสินั่นน่ะเนาะ
แต่ทางไอ้น้องอ้อมนี่เพิ่นขาดแต่ หลายอย่างอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตามที่จริงหันถ้ามีเครื่องเบิดหันเราสามารถก่อเองก็ยังได้เนาะ
กะที่
โดย
เห็นหลายช่องมาถ่ายกะทั้งอันเฮือนน้องกระแต
แม่นเพิ่น
กะแม่นแม่น้องอ้อมก็ไป
มื้อนี้เฮามาบัดบ่เห็นไผเลยมื้อนี้หาเดียวก็บ่เห็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เงย
ก็สบุญกับบ่าวทองมีก็สิได้กลับก่อนเดี๋ยว สิคุยกันกับเพิ่นว่าทางน้องกระแตอีกถ้าว่าเพิ่นขาด ต้องการไว้ก็ให้เพิ่นเอามาเอาทั้งของน้องอ้อมก่อนไปใช้เนาะปูนเนาะจัก 2-3มื้อสบุญสิสั่งมาแทนน้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าปูนนี่อ่ะเฮาสั่งมาได้ฮอดแล้วบ่เดือนนึงว่าทำไม
แม่น น่าสิฮอดแล้วเดือน
เฮาเอาไปใช้ก่อนได้เฮามา
และอีกหนึ่งก็บ่อนเก็บของน้องอ้อมนี่ก็บ่ค่อยดีปานใด
แม่นฝนตกลงมานี่อัน
เกิดว่าฝนตกแห้งๆมาก็ย่ามันเปียก มันหยังมันก็สิแข็ง
โดย ก็สิประมาณนั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปซะเฮาก็สิได้กลับปะ เนาะ อึบ
<laughs> โดยกลับแล้วบัดนี้
น่านั่งท่าน้องก็จักยามใดน้องสิมา
โดย ปะโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
พอน้องไปเฮ็ดเวียก
ไปคลิปมาหาน้องอ้อมบ่มีน้องอ้อมอยู่วัน บ่มีไผเลยบ่นี่ เห็นแต่ไก่ไข่แซวแซวอยู่น่ะ
จับเอาไก่น้องอ้อมนี่บ่เมื่อ
บ่ได้น้องอ้อมให้
มาน้องอ้อมไปใช่
<laughs> น้องอ้อมยังเป็นคนให้หม้อแล้ว
แต่น้องอ่อนนี่เพิ่นว่าสิให้เอ้ยบุญอยู่ตัวนึงเพิ่นว่า
<laughs>
แต่เฮาก็บ่เอานำเพิ่นดอกเนาะมีแต่เฮาสิหามาให้เพิ่น
มาหยอกกันซื้อ
บ่หยอกเพิ่น
ตุ้ยเหรอ
แม่น
ไก่
ไก่กำลังไข่
ปะเมื่อปะ
ไป
มาได้วันหน้าชิมาใหม่ถ้าได้ไรเธอสิโทรทางหาน้องกระแตให้เพิ่นมาเอาปูนอยู่นี่ก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจังสั่งมาแทนน้องอ้อม
นึกว่าสินอนท่าเพิ่นอยู่ห้องม่วงนี่บ่
<laughs>
<laughs>
บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาจักโมง
หั่นคือสิค่ำพุ่นแหละเพราะว่าเพิ่นไปเบิดครอบครัวก็มันนี่เนาะ
แม่น ไปบ่มีไผเลยแต่บ่มีว่าจักสิถามไผว่า
แม่น
เพิ่นไปไสไปไสหั้นนะ เออเพิ่นไปนี่ซิหน่อยเพิ่นมาเพิ่นเข้าบ้านซิหน่อยเพิ่นมาก็คือสิคืออยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องจากคลิปนี้ก็ทั้งแม่น้องน้ำผิงก็สิได้กลับก่อนบัดนี้บ่ได้มื้อหน้ามื้อในสิเข้ามาใหม่ อันใดก็สิโทรคุยกับทางน้องกระแตเนาะว่าเพิ่นพาใส่ปูนก็สิให้มาเอา ปูนนำน้องอ้อมไปเรื่องโตนก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสาบุญสิ เอาเงินจำนวนที่ผู้ใหญ่เพิ่นช่วยมาซื้อปูนหนึ่งโตนน่ะสิซื้อมาแทนทางน้องอ้อมเนาะ เพราะว่าเอาไว้โดนกะบ่ได้เพิ่นว่าเนาะ โดย จากคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามาชมคลิปแม่น้องน้ำผิงตั้งแต่ต้นจนจบเนาะได้ว่าที่บ่ข้ามโฆษณาต้องขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อขอให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็งให้ร่ำรวยร่ำรวยโดย จากคลิปนี้ก็ทางสบุญก็จะได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องกราบคำว่าสบายดี สวัสดีเด้อเบิดสุขสุคนให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยร่ำรวย